สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหัวติดต่อได้ที่ Line ID 098 306 9212 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้ที่ 0908869961 นะครับ ก่อนมาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนนะครับทางทีมงานมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube นะครับฟังลายเสียงฟรี 2 สัปดาห์นะครับหากท่านใดสนใจก็รีบสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับทางเรารับจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เข้ากลุ่มนะครับหากท่านใดสนใจก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์กลุ่มลายเสียงฟรี 2 สัปดาห์นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือจะแอดไลน์โดยตรงเข้ามาที่ Line ID 098 306 9212 นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนกันเลยนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย 4 นะครับใครแพ้ก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลยส่วนคนชนะก็เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือนายกเอท่าสาลาพบกับบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพนะครับสำหรับคู่ที่2นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับพบกับหยกคีรี สกลมวยตู้ 9955 นะครับหรือ หยกคีรี TN มวยไทยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับจะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับพบกับ10แสน เครื่องครัวเทอร์โบชาร์กนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 134 ปอนด์นะครับ คู่ที่4นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฉลามพรัญชัยพบกับวิวเพชรโกศลนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์นะครับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมงบอลหวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359 ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับกับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมงฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนเกมเดิมพันออนไลน์ต่างๆหรือมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359 หากท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ด้านล่างคลิปนะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาโดยตรงได้ที่ @359sbb นะครับมีแอดนำหน้านะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือยกเอท่าศาลาพบกับบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย C นะครับ จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ใครแพ้ก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลยนะครับส่วนคนชนะก็เข้ารอบ 8 คนสุดท้าย มาดูที่เจ้าฉลามเสือยกเอท่าศาลานะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องอายุ 17 ปีนะครับ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับเป็นดีกรีรองแชมป์มวยไทยประกันชีวิตครั้งที่ 19 นะครับและเป็นมวยเบอร์ต้นๆของภาคใต้ก็ว่าได้นะครับ ชอบเปิดเกมนะครับกระดูกการผ่านมวยจะดูดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้น็อกยก 3 ชัยชนะแป้งเมนบุรีนะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับ ล่าสุดนี่ก็ ชนะ คะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือมานะครับมาต่อที่เจ้าบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยซ้ายมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นมวยจังหวะ 2 ตั้งรับจับทางเก่งนะครับ IQ มวยสมองมวยดีนะครับน้ำเลี้ยงดีมีตัวเงินคอยสนับสนุนนะครับ แต่เป็นมวยรองนะครับ ได้เปรียบที่รูปร่างก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนให้กับยอดเปาเปียวอโยธยาไฟยิมแล้วก็ชนะคะแนนฉลามเสือนายกเอท่าสาลาล่าสุดก็แพ้น็อกยก 3 ให้กับเจ้า ซันแบ็กบูมเด็กเซียนมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าฉลามเสือนายกเอท่าสาลานะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่สภาพร่างกายและจิตใจจะดูดีกว่านะครับ มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะพบกับหยกคีรี GN มวยไทยนะครับ สำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับก็เป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับ เดินเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่านะครับขวาคอล็อกรัดมัดตีมีลูกขวางหน้า วงในมีไล่แขนปล้ำรัดมัดตีนะครับขยันออกอาวุธอาวุธหนักแรงนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงครับมาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนให้กับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนน เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรมานะครับ ก็มาดูที่เจ้าหยกคีรี GN มวยไทยนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเป็นมวยเข่าเช่นเดียวกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นเตะหนักต่อยแรงปล้ำรัดมาตีเก๋าเกมนะครับเหลี่ยมมวยสมองมวยดีนะครับการออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกนะครับมีลูกขวางหน้าบูดูดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดียืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับมาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปาง แล้วก็แพ้คะแนนฉลามขาวนายกเอท่าสาลา ล่าสุดก็ชนะคะแนนมเหสวนจิตเมืองนนท์มานะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่สภาพร่างกายจะดูดีกว่า และกระดูกการผ่านมวยจะดีกว่านะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขพบกับ10แสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์กนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 134 ปอนด์มาดูที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขกันเลยนะครับก็เป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาแล้วครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขไอ้แบทแมนนะครับแห่งเมืองอุบลก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องรูปร่างสูงยาวมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับมีศอกแหลมคมปล้ำรัดมาตีบูดุดันมีหมัดมีศอกเสริมอาวุธหนักแรงทุกลูกปอดใหญ่ปลายแรงนะครับปลายมั่นคงร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะนอกยก3จอมโหดชอเกตวินาแล้วก็ชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนล่าสุดก็ชนะคะแนนรุ่งแสงตะวันสิทธิ์อบุญชอบมานะครับก็มาต่อที่เจ้า10แสนเครื่องครัวเทอร์โบช้างครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสกลนครเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมาตีมีเข่ายัดไส้ตื้อสู้ดีนะครับมีฮึดตลอด5ยกนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัย และล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่สภาพร่างกายจะดูดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับได้หายใจไปก่อน1ไฟแล้วนะครับส่วนคู่ชกก็หายไปเป็นปีมานะครับสโบเบ็ต359เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมงบอลหวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359มาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฉลามพรัญชัยพบกับวิวเพชรโกศลนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ มาดูที่เจ้าฉลามพรัญชัยกันก่อนนะครับฉลามพรัญชัยก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องมีลูกขวางหน้าปล้ำรัดมัดตีมีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้รุนแรงบูดุดันมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ ออกอาวุธได้หนักแรงร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนมงคลชัยโชคทวีออยแล้วก็ชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยล่าสุดก็ ชนะคะแนนวิวเพชรโกศลมานะครับ ก็มาต่อที่ วิวเพชรโกศลนะครับหรือน้องวิว สอพับพลานารายนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดจันทบุรีเป็นมวยแชมป์รุ่น เฟเธอร์เวทช่อง7สีนะครับ126 ปอนด์เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับชอบเปิดเกมก่อนเป็นมวยเข่าเข่าในเหนียวแน่นมีลูกขวางหน้ากล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนนะครับวงในมีไล่แขนปล้ำรัดมาตีมีหมัดมีศอกร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนกล้าศึกเพชรจินดาแล้วก็แพ้คะแนนฉลามพรัญชัยล่าสุดก็ชนะคะแนน คมประตักซินบีมวยไทยมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับต้นๆเข้าไปที่ฉลามพรัญชัยนะครับส่วนปลายๆก็ขยับขยายขายออกบางทุนนะครับเพื่อจะเป็นผลดีต่อกระเป๋าสตางค์ของท่านสมาชิกนะครับ ยังไงทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าฉลามพรัญชัยนะครับ จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่ 1 ฉลามเสือนายกเอท่าสลาจะชนะบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพ คู่ที่ 2 ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะจะแพ้หยกคีรีทีเอ็นมวยไทย คู่ที่ 3 เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข จะชนะ10แสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์ก คู่ที่ 4 ฉลามพรัญชัยจะชนะวิวเพชรโกศลนะครับ ก็มาดูที่มวยรักมวยชอบจากทีมงานนะครับ3ตัวเน้นๆนะครับคู่ที่2นะครับ หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยคู่ที่ 3 เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขแล้วก็คู่ที่4นะครับฉลามพรัญชัยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 0983069212 นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สี ขอบคุณครับ